สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะรอบนี้มากับทุน 400 บาทนะโอ้โหมารอบนี้สีขอมาปรับ bet ก่อนแล้วกันค่ะทุกคนค่ะเข้าที่ห้อง2นะปรับมา50 บาทนะสูงสุดอยู่ที่300 บาทนะทุกคนนะ ขอประเดิมด้วยที่สูงก่อนแล้วกันอุ้ยโบนัส มาเลยนะมาสวยๆเลยโอ้โห344 ตัด 11ไฮโลนะทุกคนนะ
3 4 4
โอ้โห11ไฮโลก็โบนัสคูณ10เหมือนกันนะเฉียดฉิวไปแต้มเดียวนะทุกคนนะโอ้โหรอบนี้ก็มาที่ห้อง2นะทุกคน แต่รอบนี้ก็คือปรับ bet เอาแล้วกันค่ะทุกคนค่ะอะ ไฮโลใช่ไหมไฮโลสีขอไปต่ำ ลองแยบต่ำดูก่อนนะทุกคนนะต่ำ2 3ตอนนี้จะอยู่ที่50นะทุกคนนะปรับ bet ได้นะทุกคนนะ ตามแต่ที่เราชอบอุ้ย5มาแล้วโอ้โห
2 2
2 2 5 ทำไมไม่เป็น 2 2 3 3ก็ได้โอ้โห
5
ได้เหมือนไม่ได้นะทุกคนเนาะไปกันต่อ ต่ำแล้วต่ำต่ออ่ะปรับอ่ะปรับลง ตอนแรกปรับ30อ่ะปรับ50นะทุกคนนะสีใส่ไป52แล้วกันค่ะทุกคนค่ะ52ต่ำพอเบาๆโอ้ตอนนี้ล่าสุดนี่ก็ถ้าตามกราฟก็ไฮโลต่ำไฮโลต่ำนะทุกคนนะ2 3 5เอ้ย 2 3 6โอ้โห
2 3 6
ตัดมาอีกแล้วนะทุกคนนะ11ไฮโลโอ้โหถ้าใครตามกราฟนะ โคตรหมานเลยแต่สีไม่ได้ตามเมื่อกี้นี้โอ้โหสีคิดว่ามันจะไหลต่ำไงทุกคนนะมารอบนี้ก็ มีโอกาสไหลต่ำนะทุกคนนะเพราะว่าไฮโล3ตาติดแล้วมา ดูกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ กับ เกมไฮโลไทยนะทุกคนนะโอ้โหโบนัสเข้าคูณ4ด้วยเอ้าดอกนี้โอ้โหเอี่ยวเอี่ยว 2ดอกนี้เต็มกราฟนะโอ้โหโบนัสคูณ4อีกโอ้โหโคตรสวยบวกมา300
1 1 2
บาทแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหอะขึ้นมาแล้ว เริ่มไล่มาแล้วทุกคนนะตอนนี้ทุนก็ได้แล้วกำไรก็พอนิดๆหน่อยๆตัด11ไฮโลเหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะ ไปกันต่อรอบนี้สีจะมาเป็นเทคนิคคือไล่ bet นะทุกคนนะปรับ bet เอาแล้วกันมีขึ้นมีลงค่ะทุกคนค่ะมาอันก็50อันก็30นะอุ้ยดอกนี้สวยนะ เอี่ยว2 3เต็มกราฟนะทุกคนนะโอ้โห
1 2
สวยไปเลยโบนัสเข้าอีกแล้วนะทุกคนนะบวกมา490โอ้โห
3
ยังสวยเลยเอาเรื่องนะทุกคนนะโอ้โหถ้าใครชอบคลิปนี้สีฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องสีด้วยนะคะโอ้โหไปตามกันต่อนะทุกคนนะ หรือใครอยากลิ้มอยากลองนี่จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ @gw24 จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำสีไปตามแล้วอุ้ยแต่โบนัสรอบนี้แม่งไปฝั่งสูงนะทุกคนนะจะไหลต่ำอีกไหมโอ้ยเอี่ยวเอี่ยว 5ดอกนี้
1 1 5
ไม่มานะไม่เข้านะโอ้โหไหลต่ำ3ตาติดแล้ว โอ้ต่ำอย่างสวยเลยทุกคน ปรับก่อน50โอเคอ่ะ สีก็ขอต่ำต่ำแต่ต่ำเป็นเอี่ยวอย่างเดียวแล้วคนนะแต่ก็ติด11ไฮโลแล้วกันเพราะว่าต่ำส่วนมากนี่มันก็จะแฝงมาด้วย11ไฮโลแล้วทุกคนนะ มา50ไปเลยอุ้ยไม่ทันไม่เป็นไรอุ้ยโบนัสเข้าแค่ดอกเดียวนะอุ้ย6เหรอโอ้โห5 6 6เขาตัดสูงมาแล้วนะทุกคนถ้าใครสวนสูงนี่สวยเลยนะทุกคนนะแต่สีไหลต่ำไง
5 6 6
สูงริ้วเลยสูงสุดเลยรอบนี้5 6เหรอสีก็5 6เลย มีโอกาสสูงอีกนะเพราะว่าสูง 5มาแล้วอะ5 6 4ไป5 6เหมือนเดิมค่ะทุกคนนะ รอบนี้ก็ bet 50เลยทุกคนแต่ติด11ลูกอุ้ยดอกนี้เข้า4ดอกเลยนะโบนัสคูณจุกๆเลยถ้ามันเข้านะอุ้ย5 6 6ดอกนี้
5 6 6
สวยงามค่ะทุกคนค่ะเต็มกราฟเลยโอ้โหโบนัสเข้ามาแล้วนะทุกดอกเลยบวกมา800บาท ฟาดมาหน่อๆโอ้โหดอกนี้ สุดๆเลยปิดจบพอแล้วค่ะทุกคนค่ะทุน400นะบวกมาแล้วกำไรตัวนี้1,000นะทุกคนนะโอ้โหดอกสุดท้ายนี่ปิดจบอย่างสวยเลยโบนัสเข้า4ตัวนะทุกคนนะอ่ะเอาเป็นว่าสีว่าพอแค่นี้ก่อนละกันค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ